สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับช่องชิน ต้องวีระยุทธ์ ชูทรัพย์นี่ โอ๊ยโอ๊ย ผลมังกรมาจากไหนก็ไม่รู้นะฮะ เออ ไปเก็บไปเก็บไปเก็บ อืม พี วี พี กันเถอะ สามยศขนาดนี้ ชอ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  ชอ ชุบ นะครับไปจะไปอ๋อลืมบอกนะครับ ต้องมีอีกตะวันตก ต้องไป ต้องไปฆ่ามอนป่ะเนี่ย ปัง วี level up level up level up ต้องกดค้างเหรอ เลเวลมันถึงจะ up มันก็ ไม่ได้ช่วย เคลื่อนที่เคลื่อนที่ นี่คือการเคลื่อนที่ของเรา ใช่ อืมอืมไม่โดน นี่เล็งไว้เล็งไว้นานๆนะ อืม ปัง เอามาเตอรี่ยี่สิบเอ็ดเองว้าย ตีไม่โดนเลยอ่ะ
ฮัลโหลจ้า
ไปไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่
ใช่ลงแค่ชุมพรจ้า
มีผลเดียวก็ผลมังกรนี่แหละ
สามหกเขาบอกขึ้นมา
มังกรตะวันตกตะวันออกเลย
ใช่ ไม่มีแล้วนะเห็นเขาแจ้งมาแค่มันหลุดอะ
เอาไปไหนแล้ว อ๋ออยู่นี่ อืม
ได้ได้ได้
กดยากใช้หมัดดีกว่า หมัดหมัดดีสุดครับหมัดดี
พรุ่งนี้เช้า
หมัดดีแล้วค่อยปิดจ็อบ
พรุ่งนี้เช้า จ้า น่าจะใช่ใช่แล้ว น่าจะเป็นงานประมูลรอบนี้
ตายแล้วไหม
ได้ครับผม
โอเค มังกรตะวันออกฮะฮะ มันก็ โอเค อืม มีเงินห้าหมื่นแล้ว ยังยังไม่ปลดล็อก skill อะไรเลย นี่ ตีตีโอ้โห ไม่เข้าเลย อัพผลไม้รัวๆสี่สิบห้ามันไม่พอ ร้อยหนึ่งไปเลยดีละร้อย เอามากสุดอีกอืม โอเค ฝิงฝิงโอ้โหแรงมากแรง แรงขึ้นเยอะ นี่ครับการโจมตีระยะไกล ฝิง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  ฝิง นี่โจมตีไประยะไกล โอ้ยเพิ่งห้าสิบสองอยู่เลยอ่ะ ไม่ มันไม่แม็กโค้ดหรอ โอเคได้ยินเสียงแล้ว เบาเสียงดีกว่า โอ้เย่ ห้าสิบแปดแล้วใกล้แล้ว ขี้เกียจแล้ว โอ้โห นี่เครื่องมือการเดินทาง อ๋อลืมบอกเลยถ้าจะไปด้านมังกรนะมันต้องมาตรงนี้ ไม่มาตรงนี้ให้เข้ามาที่ตรงนี้เลย เราก็จะนี่ นี่มาอยู่ตรงนี้กดผลสุ่มนะ จะได้อยู่สองผลก็คือตะวันออกกับตะวันตกนะครับ อ่าได้ตะวันออกมาแล้วนี่ครับวิธีการได้นะครับตอนนี้ก็กดเก็บ ก็จะเป็นเก็บมันก็จะอยู่ในร้านค้า ไม่กากมาก ก็แหมพวกนี้มันมีฟาร์มเนาะ เวลหนึ่งนี่ อืม ไอ้คือเสน่ห์ก็ไม่ได้ ไปกว่า เอ้า ลืมไปนี่หว่า มันจะสุ่มผลคิสเน่จากไหน ได้มาจากไหนน่ะเอา แทงไม่เกิด นี่นะครับแทงไม่เกิดแทงอะไรก็ไม่ ห้องลับว้าว เงิน เงิน พลังแห่งเงินรับรู้ได้เลย เรื่องบวกคืออะไรอะลบดีกว่า อะไรแรงที่สุดในบล็อกฟุต น้ำ ใช่ ขึ้นโคตรยาก ตกน้ำแล้วคือขึ้นอย่างยากอะ ไม่รู้ อึดกว่าตัวที่ เกาะนั้นนี่ โอ้ยถึกกว่าตั้งเยอะ โอ้สิบนาทีแล้วเนี่ยยัง หลายหลายนาทีแล้วนะเนี่ยไม่ต้อง จุ๊บ จุ๊บไม่ได้กินฉันหรอก โอ้ตายอ่ะ โอ้ย กว่าจะ เฮ้ โอเคแปดห้า เย้บินได้แล้ว เย้ อู้กว่าจะบินได้บินได้นี่มันดีอย่างนี้เวน
ถึงเลย อ้าว
ไม่ก็บอสอยู่ที่นี่สิเนาะ
เอา เราพี่ก็ว่าขึ้นที่ลานไม่ได้ขึ้นที่โรงงาน
โห อึดกว่าตัวนั้นอีกอะ ตัวแต่บอสน่าจะอึดกว่าเพราะมันสิบเนี่ย นี่เรา เฮ้ยการทำ damage ด้วยปะ
เออมันมีบอกว่าขึ้นของพี่ตังน่ะ
skill เนี้ย ปัง
ที่
อู้ทำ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 
เออ
เฮ้ยเฮ้ยทำนะทำนะ เนอะ
เออโอเค
ไอตีทะลุครับ
ได้ได้จ้ะได้จ้ะ
หูเป็นพันเลย ไม่มีดาบดิ ถ้ามันมีดาบ ไม่เคยเว ไม่เคยเวลขึ้นเร็วขนาดนี้มาก่อนเลยอะ
โอเคครับ จอดถึงไหนแล้ว
ไม่ถึงเงินหนึ่งแสนห้าเลย
กองกะลาเดี๋ยวนะเออมันจะเป็นล้านน่ะ
อยากได้คิซึเนะ งูปริญ ทำไมปริญญาโทอ่ะ อื
โอเคครับปากนั่งเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จุ้งลูกไปให้เลขกันนั้น
ม อืม
รูปร่างเขาอ่ะ
โอ้โหแรงมากแรง
พี่ไม่แน่ใจว่าอยู่ในไหนนะเพราะว่าก็ไม่ได้จุ้งมาวันหลัง
ฟันได้ง่ายขึ้นหน่อย
ได้ครับผม เออ เดี๋ยวก็แจ้งก็ว่าขึ้นของผีสั้นน่ะ เออแจ้งว่าขึ้นกะลาของผีสั้น
โอ้ยเมื่อไหร่จะตาย อืมโอเคไปแล้ว
ส่งไปเรียพี่ส่งไปเรียส่งส่งอัน
บินกลับบ้าน นี่ยิ่งบินยิ่งเร็วขึ้นอะ
จ้า
ชุบ landing ไม่ landing หรอก ลองบินบนพื้นนะครับบินบนพื้นโชว์ นี่บินบนพื้น บ้านอยู่ไหน
โอเคครับโอเคครับ
เข้าบ้านเอือติดบัก ไป
ได้ได้ได้ เออ
อุ้ยอันนี้แปดอันนี้แปดน่าจะ
โอเคโอเค
เยอะอยู่นะขึ้นเยอะนะ โอ้ไม่ได้อ๋อ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ ยังทำคลิปจนปวด